สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Football World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้กลับมาเจอกับผมแวน KFC อีกเช่นเคย แปลว่าวันนี้เราก็อยู่กันในช่วงของ Player World ซึ่งเราจะมาพูดถึงเรื่องราวประเด็นที่น่าสนใจ หรือสถิติเจาะลึกของนักเตะต่างๆ จากทั่วทุกมุมโลก หากท่านผู้ชมคนไหนสนใจ อยากรู้เรื่องราวหรือสถิติของนักฟุตบอลคนไหน ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่างได้เลย เราอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะจ๊ะ และในวันนี้เราจะมาพูดถึงประวัติและความเป็นมาของนักเตะ ที่ขนาดตำนานอย่างเตียรี่อองลียังเคยพูดเอาไว้ว่า ถ้าหากคุณรักฟุตบอล แต่คุณไม่รักเขา คุณมีปัญหาแล้วล่ะ เขาคนนั้นก็คือลีโอเนล เมสซี่ ชายที่ถูกนำไปเปรียบเทียบกับคริสเตียโนโรนัลโดอยู่เสมอว่าใครเก่งกว่ากัน จนกลายเป็นหนึ่งในคำถามที่ตอบยากพอๆกับไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกันเลยทีเดียว หลายครั้งที่โรนัลโดถูกผู้คนเรียกเขาว่า เขาคือตัวแทนแห่งความมุ่งมั่น เขาคือตัวแทนของความพยายาม หรือพรแสวง แต่กับเมสซี่ หลายคนกลับบอกว่านี่แหละ คือพรสวรรค์ วันนี้เราจะมาเล่าถึงจุดเริ่มต้นของเขากัน ว่าเขาผ่านอะไรมาบ้าง กว่าจะมาจนถึงจุดที่เขาอยู่ณตอนนี้ เขาแทบไม่ต้องใช้ความพยายามเลยอย่างนั้นเหรอ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าลีโอเนล เมสซี่ เกิดวันที่ 24 มิถุนายน 1987 ในเมืองโรซาริโอ ประเทศอาร์เจนตินา บ้านของเมสซี่จัดว่าอยู่ในชนชั้นแรงงาน ไม่ได้มีฐานะร่ำรวยอะไร พ่อของเขาชื่อฮอเฮ เมสซี่ ส่วนแม่ของเขาชื่อซีเลียมาเรีย คักซิตินี พ่อของเมสซี่ทำงานเป็นพนักงานในโรงงานเหล็กแห่งหนึ่ง ส่วนแม่ของเขาก็ทำงานเป็นคนทำความสะอาด ด้วยวัยเพียง 5 ปี เมสซี่ก็เริ่มเล่นฟุตบอลให้กับสโมสรในชุมชน ชื่อแกรนโดลี่ ซึ่งโค้ชของทีมก็คือพ่อของเขาเอง พออายุ 8 ปี เมสซี่ก็ได้ไปเล่นให้กับทีม Newell's Old Boys ตั้งแต่เล็ก เมสซี่ได้รับการชื่นชมและได้รับความคาดหวังว่าเขาจะต้องเติบโตมาเป็นนักเตะที่โลกจะต้องจดจำด้วยความสามารถที่เกินอายุและเท้าซ้ายที่เหลือเชื่อของเขา แต่ทุกอย่างเนี่ยแทบจะจบลงตอนเมสซี่อายุครบ 11 ปี เขาตรวจพบเจอว่าเขาเป็นโรค GHD หรือก็คืออาการขาดฮอร์โมนเจริญเติบโตในเด็ก ซึ่งเป็นโรคที่พบเจอได้ยาก วัดเป็นสัดส่วนเลยก็คือในประชากรโลกเนี่ย 40,000 คนจะมีคนเป็นแค่1คนเท่านั้น และนี่ก็เป็นเหตุผลที่ทำให้เมสซี่นั้นตัวเล็กมากๆ เรียกได้ว่าโชคร้ายสุดๆ ซึ่งที่แย่ไปกว่านั้นก็คือการรักษาโรคเนี้ยมีค่าใช้จ่ายที่สูงมากๆ เพราะจะต้องใช้ฮอร์โมน growth hormone เนี่ยฉีดเข้าไปในร่างกายคน ซึ่งครอบครัวของเมสซี่ก็ไม่สามารถจ่ายไหว และสโมสรท้องถิ่นก็ไม่มีกำลังทรัพย์ที่มากพอที่จะช่วยดูแลรักษาเมสซี่ได้ แม้แต่สโมสรอย่าง River Plate ที่เคยสนใจจะซื้อตัวเมสซี่เข้าไปร่วมทัพเองก็ยังต้องชะงัก เมื่อรู้ว่าถ้าซื้อตัวเมสซี่ไปจะต้องช่วยออกค่ารักษาอาการผิดปกติของเขา จนกระทั่งวันหนึ่งวันที่ฟ้าเป็นใจ เมื่อเมสซี่อายุได้ 13 ปี เขาได้มีโอกาสไปคัดตัวกับสโมสร Barcelona และเมื่อโค้ชทีมเยาวชนณเวลานั้น อย่างกาเลส เรซัช เห็นฟอร์มของเมสซี่ เห็นฟอร์มของเมสซี่ เขาได้ยื่นข้อเสนอที่ยากที่จะปฏิเสธให้กับเมสซี่และครอบครัว โดยที่เขาได้ร่างสัญญาลงบนกระดาษทิชชู่ เขียนว่าถ้าหากเมสซี่ยินยอมที่จะย้ายมาอยู่ที่สเปนและมารับการฝึกฝนที่ศูนย์ฝึกลามาเซียเนี่ย ทางสโมสรยินดีที่จะดูแลเรื่องค่าใช้จ่ายในการรักษาโรคของเมสซี่ให้ทั้งหมดเลย เมสซี่จึงไม่รอช้าเขาคว้าโอกาสนั้นไว้และย้ายสำมะโนครัวไปอยู่สเปนในทันที แม้ทุกอย่างอาจจะฟังดูสวยหรูเหมือนเทพนิยายและความฝันของเด็กหลายๆคน แต่เมสซี่เคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่า ผมต้องเสียสละหลายอย่าง เพื่อที่จะเดินทางเส้นทางนี้ ผมจะต้องจากบ้านเกิดของผมมา ผมจะต้องอยู่ห่างไกลจากครอบครัวของผม เพื่อที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ แต่ทุกอย่างที่ผมทำไป ผมทำไปเพื่อฟุตบอล ผมทำไปเพื่อความฝันของผม และนั่นคือสาเหตุที่ผมไม่ได้ออกไปปาร์ตี้ ไม่ได้ออกไปเจอผู้คน และไม่ได้ออกไปทำอย่างอื่นเลย เรียกง่ายๆว่าเมสซี่นั้นยอมทิ้งทุกอย่างรวมถึงชีวิตวัยเด็กของเขา เพื่อออกตามล่าความฝันของตัวเองกันเลย และตลอดเวลาที่เมสซี่อยู่ที่ศูนย์ฝึกลามาเซีย เมสซี่ฝึกอย่างหนัก เขาไม่ออกไปสังสรรค์ มุ่งมั่นอยู่กับฟุตบอล เพื่อหวังว่าสักวันหนึ่ง เขาจะได้เล่นให้กับทีมชุดใหญ่ และแล้ววันนั้นก็มาถึง ในฤดูกาล 2004-2005 เมสซี่ได้ลงเล่นฤดูกาลแรกให้กับสโมสร Barcelona และได้สร้างประวัติศาสตร์โดยการเป็นนักฟุตบอลที่มีอายุน้อยที่สุดที่ทำประตูในลาลีกา และในฤดูกาลนั้น ถึงแม้ว่าเขาจะได้ลงเล่นไปทั้งหมด 9 นัด ทำไปแค่ประตูเดียว เขายังเป็นส่วนหนึ่งของทีม ที่คว้ารางวัลทั้งลาลีกาและแชมเปี้ยนส์ลีกมาครองในปีนั้น เขาได้รับสัญชาติสเปนในปีถัดมา เมสซี่ได้กลายเป็นกองหน้าตัวจริงของสโมสร Barcelona ชุดใหญ่ ได้ลงเล่นไปทั้งหมด 25 เกม ทำไป 8 ประตูกับอีก 5 แอสซิสต์ และพาทีมคว้าแชมป์ลีกในฤดูกาล 2005-2006 นอกจากนั้นในปีเดียวกัน เขายังพาทีมชาติอาร์เจนตินาชุดเยาวชนรุ่นอายุไม่เกิน 20 ปี คว้าแชมป์โลกอีกด้วย และในปี 2009 เมสซี่พาทีมคว้าทริปเปิลแชมป์ไม่ว่าจะเป็นลาลีกาแชมเปี้ยนส์ลีกและสเปนิชซูเปอร์คัพ ทำให้เป็นปีแรกที่เขาได้คว้ารางวัลบัลลงดอร์มาครอง และหลังจากนั้นเมสซี่ก็ได้บัลลงดอร์มาครองอีกทั้งหมดรวมกันถึง 6 ครั้งด้วยกัน เป็นผู้เล่นคนเดียวในโลกที่ได้คว้ารางวัลนี้เยอะขนาดนี้ ในปี 2012 ปีเดียว เมสซี่ได้ทำลายสถิติโลก โดยการเป็นผู้เล่นที่ยิงได้เยอะที่สุดใน 1 ปี เขายิงไปทั้งหมด 91 ประตูด้วยกัน ที่แซงสถิติที่เป็นของตำนานทีมบาเยิร์นอย่างแกดมูลเลอร์ ที่ทำไว้ 85 ประตู และเปเล่ที่เคยทำไว้ 75 ประตูในปี 1958 เวลาผ่านไป เมสซี่ไล่ทุบสถิติต่างๆที่มีคนเคยทำไว้มากมาย ชูถ้วยแชมป์มาแล้วนับไม่ถ้วน มีเพียงถ้วยเดียวเท่านั้นที่ทำให้เมสซี่ยังไม่เป็นที่ยอมรับจากคนหลายคน ก็คือฟุตบอลโลกนั่นเอง มาดูในด้านสถิติการทำประตูกันบ้าง ตลอดเวลาตั้งแต่เริ่มจนถึงปัจจุบัน ลีโอเนล เมสซี่ได้ลงเล่นให้กับสโมสร Barcelona แค่เพียงทีมเดียว ทั้งหมด 742 เกม ยิงไปทั้งหมด 640 ประตู และทำไป 282 แอสซิสต์ ซึ่งมันเยอะมากๆ ถึงแม้ว่าเขาจะยิงได้น้อยกว่าคริสเตียโน โรนัลโดที่ยิงไปทั้งหมด 647 ประตู ซึ่งมันต่างกันเพียงแค่ 7 ลูกเนี่ย แต่เขาทำแอสซิสต์ได้มากกว่าโรนัลโดถึง 59 แอสซิสต์ โดยที่จำนวนนัดที่ลีโอเนล เมสซี่ได้ลงเล่น เขาลงเล่นไปน้อยกว่าโรนัลโดถึง 115 เกม หนึ่งในประเด็นใหญ่ๆที่คนจะบอกว่าเมสซี่นั้นห่วยกว่าโรนัลโด ก็คือการที่เขาไม่เคยย้ายไปสโมสรไหนเลย ไม่เคยไปเล่นที่ลีกอื่นเลยเหมือนโรนัลโด หลายคนบอกว่าเพราะเขากลัวว่าจะไปเล่นที่อื่นแล้วเขาจะห่วยจะทำผลงานได้ไม่ดี เพราะอยู่ที่ Barcelona เนี่ยมีแต่คนแบก แต่จากเรื่องราวความเป็นมาของเมสซี่ที่ผมได้เล่าให้ฟังไป ก็หวังว่าทุกคนจะเข้าใจว่า ถ้าไม่มีสโมสร Barcelona ก็คงไม่มีเมสซี่ เพราะสำหรับเมสซี่นั้นบาร์ซ่าไม่ได้เป็นแค่สโมสร แต่เป็นเหมือนครอบครัวที่ทำให้เขามีวันนี้ได้ เคยมีนักข่าวมาถามเมสซี่ว่าอยากไปเล่นที่พรีเมียร์ลีกบ้างไหม เมสซี่ตอบว่า Barcelona คือชีวิตของผม พวกเขาพาผมมายังจุดที่ผมยืนอยู่ทุกวันนี้ ผมไม่สามารถย้ายออกไปได้ และผมก็ไม่ได้อยากย้ายออกไปไหนด้วย ผมรู้ว่าพรีเมียร์ลีกนั้นเป็นลีกที่ดีมากๆ แต่ผมไม่สามารถมองเห็นตัวเองไปเล่นอยู่ที่นั่นได้เลย เพราะหัวใจของผมอยู่ที่นี่ ตลอดไป ก็จบลงไปแล้วนะครับกับ Player World ในวันนี้ ถ้าหากท่านผู้ชมคนไหนชอบเรื่องราวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ Football World ด้วยนะครับ และถ้าอยากรู้เรื่องราวอะไรอีก ก็สามารถคอมเมนต์กันมาข้างล่างได้เลยนะครับ และสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ